ใจเอ๋ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตึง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 แกจะรับน้องหรือไงล่ะ
ไม่ได้รับน้องนึกว่ากีฬาสี
บอลลูนสี
เออดูใส่กันมาสิ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ฉันเป็นประธานฉันเป็นประธานโรงเรียนเลยฉันต้องคุมทุกสี
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดแกเล่นบอลลูนสีนี่แกชนะแน่นอน
ใช่แต่ว่าที่จริงอยากจะบอกทุกคนเลยว่าที่จริงแล้วเสื้อไม่ได้เป็นแบบนี้
แต่
พอดีเดินผ่านหน้าร้านสีแล้วรถเหยียบปุ๊บ
โอ้เขาสะบัดมา
เขาสะบัดมา
เอออ่ะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับถ้ามีแบบนี้ฮะกับรายการ
สยามเด็กเล่น
โอ้ยวันนี้เราสีสันมาก
ใช่
ทั้งคู่เลยนะครับก็ในเดือนแบบว่าวันสุดท้าย
วันสุดท้ายยัง
วันสุดท้าย
นี่เนี่ยสุดท้ายแห่งความรัก
สุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายของความรักสิเฮ้ย สุดท้ายของเดือนแห่งความรัก
สุดท้ายของเดือนแห่งความรัก
เอออย่าบอกว่าสุดท้ายของความรักเพราะบางคนเนี่ยเขากำลังเพิ่ง in love กันมาหรือแต่เอ้ยโปรดิวเซอร์เรายังไปแล้วนะ
ไปไหน
แปดปีเนี่ย
แปดปีแปดปีคือเลิกใช่ไหม
ใช่คบกันมาแปดปี
ตายแล้ว
อย่าไปพูดอย่างนั้น
มันเป็นเลขอาถรรพ์หรือเปล่าเลขอาถรรพ์คือเลขเจ็ดแล้วเขาผ่านเจ็ดมาได้ก็
อ่าไหนบอกผ่านเจ็ดมาได้จะรอดไง แล้วเป็นเลิกปีที่เก้าก็บอกว่าเก้าคืออาถรรพ์นี่ปะเนี่ย
ไม่เขาบอกว่าเจ็ดอะคืออาถรรพ์
อ๋อเหรอ
สามปีแรก
อย่างนี้ไปก็ตั้งแต่เจ็ดเดือนแล้ว
สามปีแรกยังทนกันได้ปีที่สี่ทะเลาะกันใช่ไหมปีที่ห้าปี
ยืดเยื้อ
ปีที่ห้าโอเคง้อกลับมาเป็นเหมือนเดิมปีที่หกโอเคอดทนปีที่เจ็ดมันหมดแล้วไงมันอดทนมันอดทนอดทนอดทนแล้วไง
บางคนไปตั้งแต่เจ็ดเดือนแรกแล้ว
เนี่ยเขาเจ็ดครั้งที่เจ็ดเนี่ยก็คือมีคนอื่นแล้วแล้วเพิ่งมาเลิกปีที่แปดนี่แหละ
ไอ้นี่ก็ไปเสี้ยมเขาอ้าวแต่ท้ายที่สุดแล้วครับนี่คือวันสุดท้ายของเดือนแห่งความรัก
เอ๊ะเราเราจะพูดให้มันเป็นเรื่องดีหรือเราจะพูดให้มันเป็นเรื่องแย่เนาะ
เพราะฉะนั้นวันนี้คือหนึ่งวันสุดท้ายที่จะแจกของรางวัลสองชิ้น
ใช่แล้วครับ
เพราะว่ามันธีมของเดือนเรารางวัลใหญ่ประจำวันนี้ครับคือจักรยานพับได้สองคัน
มาลุ้นกันเลยดีกว่าเนอะที่จริงวันนี้อยากให้แบบหมุนวงล้อกันลองดูมันสุดท้ายแล้วอ่ะของเดือนนี้ที่เราแจกสองอย่างเลยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ก็เล่นใหม่เดือนหน้าเล่นใหม่เดือนหน้าก็มีอีก
ใช่ก็ได้แค่ชิ้นเดียวเอง
เออ
ไม่มีอะไรก็ติดตาม
ใช่เดือนหน้านะคะแต่ว่าตอนนี้ไปดูกันก่อนดีกว่านะคะสำหรับของรางวัลเก้าแผ่นป้ายค่ะ
ใช่แต่เราก็อยากจะบอกว่าวันนี้อยากให้ลุ้นรางวัลใหญ่กันนะ อย่างแรกนะครับ
อย่างแรก
แก้วเปลี่ยนได้
แก้วนี้นะคะคือใส่น้ำลงไปปุ๊บนะคะก็จะมีการเปลี่ยนสีมีแบบมีคำว่า love ลึบอะไรขึ้นบุ๊บบับบุ๊บบับไปหมด
ครับ
ทำไมคุณทำอะไรอยู่คะ
ไม่ผมพูดในไมค์อยู่
นะคะอันต่อไปก็เป็นไอ้ที่ติดติดกำแพงติดห้องน้ำอะไรแขวนทำไมมันเละเทะขนาดนี้
เฮ้ยไม่อยากให้แบบเปิดดู
อ๋อนี่ไง มันที่จริงมันคืนนี้นะคะหลักๆแล้วมันคืนนี้
ครับตอนนี้ครับ
อันนี้เอาไว้ติด ฝาผนังนะคะแล้วก็ เดี๋ยวจะอ้วกหรือจะอะไร
ไอ้บ้า
อันนี้เอาไว้ติดฝาผนังน่ารักน่ารัก
ที่ปั๊มหัวใจเออ
เหมือนมัน เป็นแบบว่าเป็น
นะ รูปกล้ามไง
เออรูปกล้าม
เออรูปกล้ามนะ
น่ารักดีเดี๋ยวก่อน
นี่เท่มากเลย อ่ะก็แจกไปแจกไปเสื้อทีเชิ้ตครับจากสยามเด็กเล่นครับสองตัวครับ
โอเค ครับผมสองตัวเอ่อที่รองแก้วใช่ไหมคะ
ครับผม
ที่รองแก้ว for someone เจนนี่แจกสี่อันเลยเหรอ
เออเฮ้ยจริงปะเนี่ย
อ๋อสี่อัน
for someone special
เออสี่อันเลยคุ้ม
ก็มีคนที่เป็น special ทั้งหมดสี่คน
<laughs> สองก็พอ
เออลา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 
แบ่งคนละสองอันก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะแล้วนี่นะคะบัตรเงินสด
เออ
True Money หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสองใบ
เออนะอะไรอ่ะนะอะไรอ่ะฝั่งนู้นอ่ะอะไรรู้รู้เปล่าว่าคิดถึงเหรอ
อันไหนอะ กระปุกออมสินป่ะ
เหรอเหรอ
ใช่ไหมกระปุกออมสินกระปุกออมสินแล้วก็อันนี้แบบเขียนเขียนได้ด้วยเหรอ
ไปปวมศีล
เขียนได้ด้วยมีที่ลบได้ด้วยอย่างนี
อืม เออเออ้เออเออเออ
เอออย่างนั้นว่าเอ้ยรักเธอจังเขียนเขียนแล้วก็เอาเข็มจิ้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 มแล้วเอาไปเก็บไว้
นะ ครับ <laughs> ป้าไม่ได้ตัวไอ้ตุ๊กตาวูดู
อ๋อขอโทษ
นะฮะอ่ะฝั่งนี้ครับเป็นหูฟังคู่กับยาสีฟัน
อุ้ยน่ารักอ่ะ อันไหนยาสีฟัน
นี่ไงเนี่ยชุด
จริงเหรอ
ใช่แต่ว่าเป็นหูฟังเหมือนกัน
อ๋อเออน่ารัก
เออ เออที่เก็บหูฟัง
เป็นหูฟังอ๋อน่ารักน่ารัก
เออเท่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 
มีขายไหม
นะมีดิไม่มีจะเอามาจากไหนล่ะ
<laughs> ซื้อต่อซื้อต่อ
เออเหรอ
เออจะซื้อต่อ
เออเออฝั่งนู้นล่ะ
ฝั่งนี้ก็เป็นนาฬิกาค่ะนาฬิกาก็
ครับ
miss อะไร hello miss you ยี่สิบสี่ชั่วโมงรักนะคะคนดีของฉัน
รักนะครับ เฮ้ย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 
อะไรอย่างเงี้ย
นี่ปลายนาฬิกาวิ่งได้
นาฬิกาวิ่งได้ไม่ตกขอบโต๊ะไม่ตกอะไรทั้งสิ้นมีขอบอะไรเก็บเรียบ
ครับ ใช่ใช่แจกไปครับนี่คือเก้าแผ่นป้ายแต่ละอันก็แจกเป็นคู่กันนะคุณผู้ชมเพราะนั้นใครอยากได้อะไรก็รีบๆเข้ามาร่วมสู่กับเราครับประจำวันสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับใครก็แล้วแต่นะคะที่อยากได้ของรางวัลนะคะก็โทรเข้ามาได้ลงทะเบียนฟรี
ร่วมสนุก ลงทะเบียนเล่นเกม
ใช่แล้วค่ะ
นะครับและช่วงหน้าครับเราจะกลับมาครับเพื่อแชร์เรื่องราวของความกล้านะครับใครก็ตามที่เฮ้ยมีอะไรที่ตั้งเป้าหมายไว้แล้วก็ทำสำเร็จแล้วอย่าเก็บไว้คนเดียวครับมาแชร์ให้กับแฟนๆสยามเด็กเล่นดีกว่าครับในแคมเปญใหม่ของโค้กของเรานั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ ต้องซ่าต้องกล้าต้องโค้กค่ะอ่า
เยี่ยมไปเลยครับลงทะเบียนมา S เว้นวรรคครับตามด้วยคำว่าสยามอ๋อต้องซ่านะครับแล้วก็ส่งมาเลยแปดเจ็ดแปดเจ็ดนะฮะมาแชร์กันดีกว่านะครับ
ครับ อืม ค่ะก็เอ่อเดี๋ยวเรารอสายแล้วกันเนาะเราไปหนึ่งเพลงก่อนดีกว่านะคะ
ครับ อืม ใช่หนึ่งเพลงของเราที่เราจะมาเปิดกันคุณผู้ชมนั่นก็คือเพลงอับดุลเอ้ย
เพลง เฮ้ย
ถามได้ตอบได้เพลงที่เราจะเปิดคือเพลงอะไร
ได้ เซียนตัดเซียนเจ็ดเซตเตอร์
เฮ้ยทำไมอับดุลรู้อ่ะ
มันอยู่ในจอ
งั้นไปเลยดีกว่าครับเจสเจส
ไปเลย
ก็มาครับคุณผู้ชม
เออ
อยากฟังเพลงใหม่ตอนนี้แล้วอ่ะ
อยากให้ทุกคนได้ฟังเหมือนกันแบบตื่นเต้นชอบ
ชอบ
คือมันเป็นอะไรที่แบบสนุกสนานเฮฮาแล้วก็มีมีแก๊กเล็ก ๆให้แบบว่าไปคิดตอนท้ายว่าเราพูดถึงอะไรทำจริงๆจริง
เออเออ นี่คุณทำจริงปะเนี่ย จริงๆเหรอ
ๆ คือเพลงของเราอ่ะมักจะมีเพลงเหมือนพวกแบบอย่างน้อยเราก็เคยแบบเกี่ยวกับหัวจงหัวใจเพลงนี้ก็เกี่ยวกับหัวใจเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องหัวหัวเหมือนกันแต่อยากให้ไปฟังดูเดี๋ยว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 เราทำอยู่เราทำอยู่
เออเออเออ ครับ เออเออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไงติดตามแล้วกันครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้แอบร้องให้คิวฟังหน่อย
เออใช่แล้วสนุกมากตามเหมาะคอนเซปต์ของคุณเลยแล้วผมอยากดูถึงมิวสิกวิดีโอเลยด้วย
ครับกำลังนึกภาพอยู่คิดภาพกันอยู่
นะ ใช่แต่ที่แน่ๆครับคอนเสิร์ตหนึ่งคอนเสิร์ตดีๆนะฮะที่ต้อนรับซัมเมอร์นี้ครับให้กับแฟนๆชาวโค้กนะฮะที่ได้เตรียมไปสนุกซ่าแล้วก็เต็มอิ่มกันแน่นอนครับนั่นคือคอนเสิร์ตมาราธอนสามชั่วโมงครับ
ครับผม
ที่โค้กก็จัดให้แบบเต็มๆภายใต้แคมเปญของเขากับต้องซ่าต้องกล้าต้องโค้กนี่คือประสบการณ์ดนตรีครั้งยิ่งใหญ่กับโค้ก present คอนเสิร์ตเสียงจริงตัวจริงนั่นเองฮะ
ค่ะเจอกันแน่นอนนะคะสำหรับโค้ชทั้ง สี่ คนนะคะพี่ก้องสารัตน์พี่เจนนิเฟอร์คิม
ฮะ
พี่โจอี้บอย พี่สแตมอภิวัตรแล้วก็ยังมี ห้าสิบเก้า เสียงจริงหน้าใหม่จากเวที The Voice ที่จะมา featuring กันในแบบที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ ในเวที สามร้อยหกสิบ องศานะคะที่ราชมังคลาในวันที่ สอง มีนาคมนี้ตอน
ใช่
ห้าโมงเย็นนะคะ ซึ่งหลาย ๆ คนก็มีมารับบัตรแล้ววันนี้
เออมีมารับบัตรเพราะว่าแน่นอนเมื่อวานนี้สยามเด็กเล่นของเราเนี่ยแจกบัตรนะครับรวมไปถึง Music Battle
ใช่
ส่วนวันนี้ใครที่อยากได้บัตรเนี่ยนะฮะก็รอรายการ Small Talk
ใช่ค่ะ
เพราะเขาจะมีแจกบัตรคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับที่สำคัญหนึ่งอย่างคือคุณมีสิทธิ์ได้โหวตนะฮะว่าคุณอยากให้ใครเนี่ยได้ battle กับใคร
อืม ใช่
ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โคคาโคล่า ครับก็ร่วมไปสัมผัสประสบการณ์ดนตรีครั้งยิ่งใหญ่ได้ง่ายๆครับใครที่อยากได้บัตรก็
อืม
ฝาโค้กห้าฝาขนาดใดก็ได้นะครับบวกเงินสองร้อยบาทไปได้เลยครับที่เขาเคาน์เตอร์ของไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยจากการจำหน่ายบัตรเราจะร่วมสมทบทุนครับกับมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์นั่นเองครับเพื่อไปดำเนินโครงการด้านจัดการทรัพยากรน้ำชุมชนอย่างยิ่งยั่งยืนต่อไปนะครับผม
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ก็ติดตามรายละเอียดนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอโค้ก ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ค่ะ หรือว่า เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โคคาโคล่า นะคะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดละกันตอนนี้ยังเหลือเวลาให้คุณไปหาบัตรตามไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ใช่ ใช่ที่จริงจะบอกว่าน่าไปดูมากเพราะอะไรรู้ไหม คือกว่าที่เราจะได้เห็นโค้ชสี่คนมารวมก็ยากแล้วนะ
อืม เออยากแล้วคิวยากมาก
ใครใครจะบอกว่า เอ้ย เคยดูไหมพี่ก้องมาอยู่บนเวทีเดียวกับพี่โจอี้บอยอะอย่างเงี้ย
พี่คิม เออยาก
มันมันเป็นคนละทิศกันไงอย่างอย่างพี่แตมอย่างพี่แตมกับพี่โจยังยังพอนึกภาพออกว่าเอ้ยอาจจะอยู่บนเวทีเดียวกันได้
มันโคทาง เออเออเพราะเขามี featuring กันด้วย
ใช่ หรือจะมาคิดว่าพี่คิมจะมาอยู่กับพี่โจใช่ไหมมันก็ยากอ่ะ
เออ โอ้ พี่คิมก็โห
ใช่เข้าใจป่ะ นี่แค่โค้ชมันก็ยากแล้ว และยิ่ง
ใช่
ห้าสิบเก้า คนที่คุณได้เห็นผ่านทีวีตอน The Voice ใช่แล้วแบบคุณรู้สึกว่า
ตั้งแต่รอบ blind audition น่ะ
เฮ้ย คนนี้ไม่น่า
ตกรอบอ่ะ
ไม่น่าตกเลยอะไรอย่างเงี้ย
คุณได้ไปดูเขาแบบเต็มๆแล้วไม่แน่ครั้ง่
ใช
นี้อาจจะมีแบบว่าเป็นเซอร์ไพรส์โชว์นะฮะที่เขามีการ featuring กันหรือว่า battle กันคุณเองก็โหวตได้เพราะนั้นรีบหาบัตรใครยังไม่มี
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้รายการ Small Talk ต่อเราเนี่ยเขาแจกผมบอกให้
ใช่ เพราะว่าเมื่อวานเราแจกไปเหมือนกันนะ เราแจกไปทั้งหมดเลยราคาประมาณ
ใช่คือ
หนึ่งหมื่น บาท
เออจริงไหมเนี่ย
ใช่ ก็อ่ะคุณลองคิดดูคุณต้องเอาเงิน สองร้อย ไปซื้อใช่ป่ะ
เออ
อันนี้เราคิดแค่เงิน สองร้อย นะ แล้วเราก็ให้บัตรฟรี
เออ
แต่ชันนี้จะบอกว่าที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นคือ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยซื้อบัตรเองเนี่ย
เออ
มันมีมันมีส่วนได้ช่วยเรื่องการทำบุญด้วย
อันนี้ดีคือมันเป็นช่วยแบบว่าเข้ามูลนิธิด้วยไง
เนี่ย ใช่ค่ะ
นะก็อยากให้ไปดูกันคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วเวทีเนี่ยสามร้อยหกสิบองศาเพราะฉะนั้นคุณยืนจุดไหนของราชมังคลากีฬาสถานคุณเห็นหมด
ใช่เราก็ยังไม่เคยเจอที่แบบว่าใหญ่ขนาดนี้นะคิวอย่างตอนที่เราไปดูคอนเสิร์ตของ
เออ
Body Slam ใช่ป่ะ
เออ
ก็เป็นก็เป็นด้านเดียว เป็นด้านเดียวแล้วก็คนตรงเนี้ยเยอะมาก
ใช่ อย่างคอนเสิร์ตโค้กคอนคอนเสิร์ตโค้กซัมเมอร์ที่จัดสองวันเป็นปาร์ตี้โฟมเมื่อสักสองปีที่แล้ว
อ่าฮะ ค่ะ เป็นเป็นเป็นรอบไหม
ไม่เป็นรอบแต่ว่าก็ใหญ่มากคือหลายเวทีอลังเหมือนกัน
แบบแบบอย่างนี้ใช่ไหมเออแต่ว่าเนี้ยก็คือเหมือนเป็นเวทีเดียวที่เป็นศูนย์กลางเลยแล้วเราก็เราอยากรู้ไงว่าเขาทำโชว์เนี่ยเขาทำโชว์มุมไหนวะ
อืม เออมันต้องทุกทิศอ่ะ
แบบคนจะออกจากตรงเออใช่ไหมคนจะออกจากตรงไหนมายังไงเอ้ยแล้วจะมาเจอกันตรงกลางยังไง
เออ หรือคนอาจจะโผล่ขึ้นมาจากหญ้า
ใช่
เออศิลป
นั่นนอนเลย
ศิลปินผุดขึ้นมาจากหญ้ากลางสนามฟุตบอล
เออเออ อืม
เพราะไม่งั้นเดินออกมาไงแล้วเวทีเป็นสามร้อยหกสิบองศาน่าปวดหัวคิดนะ
เขาต้องมีวิธีอะนะเขาต้องมีวิธีแต่เราอยากให้ไปดูกันนะคะถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่คอนเสิร์ตหนึ่งเลย
ใช่ใช่ใช่ ครับ เยี่ยมไปเลยครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะเสาร์นี้แล้วสองมีนาคมอยากให้ไปดูกันนะครับ
ค่ะ ใช่แวว
ช่วงหน้าเนี่ยคุณผู้ชมเราจะมีการแจก iPod ด้วย
ใช่ iPod มีเมื่อวันที่นั้นนะน้องมารับ iPod
เออ เอ
เฮ้ย้ได้จริงๆนะเฮ้
ย เอ้ยแล้วเนี่ยวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะแจก
ย
iPod สองเครื่องเพราะนั้นเครื่องหนึ่งแจก
ใช่แล้ว
วี เจ
<laughs> เราขอเขาหน้าด้านๆเลย
และ ใช่
เออ
ก็ให้เลือกไปเลยแต่ตอนนี้รับสายดีกว่ามาแชร์ความกล้ากันดีกว่าเนาะสวัสดีครับ
ครับ มาค่ะ สวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
นี่ไงเสียงสดใส
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อแนนค่ะ
แนน
ชื่อแนนคุณเคยมีแฟนชื่อแนนไหม
ไม่เคย
เอ้ยไม่ใช่ไม่เคยไม่เคยเลย
ไม่เคยไม่เคย
ผมก็ไม่เคย
แหมคุณมาถามดิฉันเคยมีแฟนชื่อแนนไหม
ต้องถามว่าเคยมีแฟนชื่อบอยไหม
ไม่มี
เออแล้วมีชื่ออะไร
เป็นผู้หญิงไง
ไม่เคยมีสักชื่อ <laughs> น้องแนน
ชื่อบี ชื่อจูน
ค่ะ
เออชื่อเออละละละ
อย่างเงี้ย เออเมย์อย่างเงี้ย
เออ เออชื่อโบ๊ทมีไหม
โอ้ยโบ๊ทเราเก็บไว้ตรงไว้ตรงไหนก็ได้โบ๊ทเก็บไว้เพื่อเพื่อคนอื่นดีกว่า
<laughs> น้องแนน น้องแนนมีแฟนยังครับ
ค่ะ ยังค่ะ
ยัง
เออทำไมตอบช้าแล้วไงคิดอะไรอยู่อ่ะ
อายุเท่าไหร่อ่ะอายุเท่าไหร่
อายุสิบห้าค่ะ
ได้มาเป็นสาวลำวงมาใส่กระโปรงวับวับแวมแวมไฟสลัวมัวมันคืน
<laughs> พอแล้วเออน้องแนนเรียนโรงเรียนอะไรครับ
ยาวเชียว
ไม่บอกได้ไหมคะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะโรงเรียนเราแบบ
ไม่อยากบอก
โรงเรียนเราพิเศษมากเลยใช่ไหม
เออ
อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่นี่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่กรุงเทพ
ทำไม
อยู่จังหวัดนนท์ค่ะ
อ๋ออยู่นนท์สตรีนนท์ไง
จังหวัดนนท์ก็ เออเบญจมะไง
สตรีนนท์
เบญจมะ
เมื่อวานโทรมาแล้วด้วยสตรีนนท์ใช่ป่ะ อันนั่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 น
น้องแนน
ไม่ยอมบอกอ่ะไม่บอกก็ไม่เป็นไรเอาตามความสบายใจ
สตรีนนท์เป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
เฮ้
อ่าไม่ตอบไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าวันนี้วันนี้จะมาแชร์เรื่องอะไรคะ
น้องแนนครับ เออ ครับ
ก็คือว่าหนูอยู่มสามค่ะ ก็จะต่อมสี่
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ไปสอบโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์แล้วก็ที่จริงตั้งใจว่าจะสอบจุฬาภรณ์ปทุม
อืม
อ่าฮะ
อืม
โรงเรียนประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ไปสอบมาแล้วก็สอบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็แบบอยากเปลี่ยนโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าโรงเรียนเดิมก็มันก็ดีอะค่ะ
อ่า
แต่ว่าหนูอยากเปลี่ยนโรงเรียนอยากเปลี่ยนบรรยากาศ คราวนี้หนูก็สอบไม่ได้มันก็แบบหนูอยากให้พ่อแม่แบบภูมิใจว่า เออหนูแบบ อยากให้พ่อแม่ภูมิใจว่าหนูสอบโรงเรียนดัง ๆ ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ครับ
ก็เลย สอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วคราวนี้ก็คือหนูก็จะสอบห้องวิทยาศาสตร์อะค่ะของโรงเรียนเดิม ก็แบบตอนแรกก็ทำไม่ได้อะค่ะ เสียใจมากเลยก็พอเมื่อวานประกาศผลก็ปรากฏว่าสอบได้ได้ที่หก
โอ้โห
จากสามสิบคนสอบเก้าสิบแปดคนก็เออดีใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ครับ เยี่ยมเลย
ค่ะจบแล้วค่ะ
จบ <laughs> เหรอเออ
เฮ้ยแต่มันเป็นเรื่องที่ดีนะน้องแนน คือเราจะบอกว่าเราสนับสนุนจริงๆแล้วโรงเรียนทุกโรงเรียนเนี่ยนะสอนให้น้องๆเนี่ยเป็นคนดีแล้วก็มีความรู้นะครับเพราะฉะนั้นการที่ถึงแม้ว่าเราจะไปสอบไม่ติดเนี่ยแต่พ่อแม่เราก็ภูมิใจเพราะว่าเขาจะเห็นว่าน้องแนนเนี่ยเต็มที่แล้ว
อืม ใช่
สุดท้ายน้องแนนก็ทำได้ไงในโรงเรียนเก่าก็ตามแต่ว่าเป็นในส่วนของวิทยาศาสตร์ที่หกเลยนะ
โอ้แล้วแล้วแล้วแบบพอสอบได้อย่างนี้รู้สึกว่ารักโรงเรียนเก่ามากขึ้นไหม รักโรงเรียนที่ตัวเองอยู่มากขึ้นไหม
มันก็รักอยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามันก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศ
อ๋อแค่อยากเปลี่ยน
เออเออ
บ้าง
บรรยากาศเออเด็กทุกคนจะเป็นอย่างนี้นะ
อารมณ์เหมือน อารมณ์เหมือนแกไปเที่ยวไงแกอยากเปลี่ยนโรงแรมไหม
ก็ก็อยากเออบางทีก็อยากลองดูว่าเออมันมีอะไรแปลกใหม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยเออจากุซซี่มาอยู่หน้าห้องดีไหมหรืออะไรอย่างนี้นะ
เออเออ เออ เออเออเออบางทีแกนอนคอนโดแกเอ้ยวันนี้ขอไปนอนคอนโดเพื่อนบ้างเอออะไรเงี้ย
เออเอออะไรอย่างเงี้ยเออ
มันรู้สึกแบบ นะ
เออบางทีบางทีวันนี้วันนี้นอนในห้องนอนในห้องนอนเออเดี๋ยวพรุ่งนี้นอนในห้องครัวบ้างดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนบรรยากาศ
นี่น้องเขาเรียนมาตั้งแต่เด็กอ่ะ เออเออเออนอนในห้องครัวไม่เอาแล้วไปนอนในห้องน้ำดีกว่า
เออเออก็เป็นอะไรแต่ว่าแต่ว่าก็ถือว่ายังไงก็เรียนเก่งอะยังไงก็ตั้งใจ
เออแต่เยี่ยมนะ เรียนเก่งที่หกคุณ
ใช่
นะฮะสุดยอดตบมือให้น้องแนนเลยนะครับและอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจเหมือนน้องแนนเพราะแบบเฮ้ยอยากจะเข้าโรงเรียนดัง
ใช่ค่ะ ไม่หรอกเพราะว่าอะไรรู้ไหมคิวบางคนน่ะถ้าเป็นอย่างน้องแนนนะในในเคสเดียวกันอาจจะรู้สึกว่าท้อแล้วแล้วก็แบบไม่อยากที่จะแบบคือคือเหมือนคือเหมือนอยากเปลี่ยนบรรยากาศมันก็มันมันคือความตั้งใจที่เราอยากจะไปอีกที่หนึ่งไง
ๆอืม ใช่ ใช่ ถูก
พอเราไม่เราพอเราไม่ได้อีกที่หนึ่งเรารู้สึกแล้วว่าเฮ้ย
ไม่เป็นไร
มันท้ออะไรอย่างเงี้ย
งั้นเราให้เคสใหม่
เออขอบคุณมากมันท้อ
เออ <laughs> เราให้เคสใหม่
ตลกนะคิว มันท้อใช่ไหมแต่ว่าน้องอ่ะแนนอ่ะไม่ท้อไงเขาก็ยังเออไม่เป็นไรเราก็ยังแบบเอ้ยมาตั้งใจเรียนที่โรงเรียนเก่าต่อได้
เออ นี่แนนพี่คิวจะบอกอะไรให้ท้ายที่สุดแล้วนะตอนนี้น้องแนนไม่เป็นไรเก็บสะสมไว้อีกสามปีอยากเข้าโรงเรียนดีๆไม่ได้ต่อไปเนี่ยเราไปเข้ามหาวิทยาลัยดีๆให้กับคุณพ่อคุณแม่ดีไหมครับ
อืม
ค่ะ
เออเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะ
อืมตั้งใจตั้งใจนะ
มสี่มห้ามหกนะแล้วเดี๋ยวไปเข้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือว่าธรรมศาสตร์อย่างนี้เนาะ
ค่ะ
เนาะโอเคเยี่ยมเลยคร
อืม คัรับ
บมาตอนนี้แชร์เรื่องราวดีๆแบบนี้ก็แน่นอนจะได้ฟังเพลงที่น้องแนนขออยากฟังเพลงอะไรครับ
Lonely ของโอลิฟค่ะ
โลลี่
Lonely เพลงนี้เพราะมากนะคะ อยากบิวเลย บิวให้ฟัง
เออบิวว่า
Just roll, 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 roll,
ไม่ใช่ คนละโลลี่แล้วไอ้บ้า
rolling in the deep
ไม่ใช่
ฮะ
นี่เขาเป็นศิลปินไทย
อ๋อเหรอโอลิฟโอลิฟเดี๋ยวเปิดให้ฟังแต่ก็ได้รางวัลด้วย
เออ โอลิฟโอลิฟตอนนี้ เออใหญ่ไหมใหญ่ไหม ใหญ่เลยไหม
หมุนวง
ใหญ่เลยก็ได้ค่ะ
จักรยาน
ใหญ่เลยก็ได้ไปเลย
ใหญ่เลยใครหมุนน่ะ เลือกมา
พี่คิวค่ะ
อ่า
อื มหืมคันมือมาก
มือดีมากคิว
อยากให้น้องได้
หนึ่งสองสามไป ตึงตึงตะละตึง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 ตะละตึงตึงตะตึงตึงตึงโอ้ยคิวเอ้ย <laughs> ไม่ได้แล้ว ก็ตกที่คิวเหมือนเดิมโอ้เสียใจด้วยนะคะแต่ว่าได้ฟังเพลงนะ
ค่ะ
ค่ะแนนขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
เออมัน
ไม่ได้อยู่ดีวันนี้ไม่มีดวง
เออวันนี้ไม่มีดวงต้องซานี้ต้องซานี้ต้องซานี้นะฮะอ่ะไม่เป็นไรเพราะนั้นขอบคุณน้องแนนด้วยละกันเดี๋ยวเปิดเพลงให้น้องแนนหน่อยดีกว่า
วันนี้ไม่มีดวง ครับ ใช่ Lonely จากโอลิฟนะคะแต่ว่าช่วงหน้ามาหมุน iPod นะคะแจก
ครับ
iPod สองเครื่องค่ะพิมพ์ S เว้นวรรคตามด้วย iPod ส่งมาที่ แปดเจ็ดแปดเจ็ด ค่ะ
ไปเลย Lonely จากโอลิฟขอบคุณแคมเปญนี้ด้วยต้องซ่าต้องกล้าต้องโคกไม่ใช่
Just roll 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 roll
หมาเหมือนกันอ่ะคุณผู้ชมครับได้เวลาแล้วครับที่เราจะพาคุณผู้ชมครับไปเที่ยวเกาหลีกันเพราะว่าคราวนี้เราจะไม่ได้พาไปคนเดียวเราพาไปถึงสิบคนครับแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ ใช่สิบคนสิบคนที่ไม่ได้อยู่ในครอบครัวของคุณด้วย
ใช่แต่แค่ง่ายๆแค่คุณเนี่ยนะฮะชอบทานสาหร่ายทะเลทอดกรอบมาชิตะเพราะว่ามาชิตะคราวนี้เนี่ยเขาจะจัดเต็มจัดใหญ่จัดอลังการตั้งแต่ต้นปีครับให้คุณเนี่ยได้บินลัดขอบฟ้าไปดูคอนเสิร์ตนะฮะซูเปอร์จูเนียร์ซูเปอร์โชว์
ครับผม ใช่แล้ว
ไฟว์ ที่ประเทศเกาหลีเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะซึ่งง่ายมากเลยนะคะถ้าใครอยากไปนะคะเดินไปซื้อมาชิตะนะคะแล้วอยากร่วมรายการก็พิมพ์
เยี่ยม
เอ็ม เอ ตามด้วยเลขที่ใบเสร็จส่งมาที่ สี่แปดเจ็ด สี่เก้าเจ็ดห้า ส่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ มีนาคมและรอประกาศผลกันในวันที่ สิบเอ็ด มีนาค
รายละเอียดทั้งหมดติดตามได้ครับที่
ม
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มาชิตะซีวีด นะครับส่งมากมีสิทธิ์มากสิบผู้โชคดีที่กินสาหร่ายทะเลทอดกรอบก็จะได้ไปกันมาชิตะอร่อยเนี้ยบสาหร่ายเต็มเต
ใช่ สาหร่ายเต็มเต็ม
็ มเฮ้ย อิจฉา
อยากไปใช่ไหม
อยากไปอ่ะคือคุณคิดดู
แล้วก็ไปซื้อมาชิตะกินก่อน
นอกจากทานสาหร่ายอร่อยๆแล้ว คุณก็ได้ไปเที่ยวเกาหลี
ใช่
ได้ไปดูโซลทาวเวอร์ได้ไปดูต่างๆนานา
เออ
แล้วยังได้ดูคอนเสิร์ตซูเปอร์จูเนียร์ซูเปอร์โชว์ไฟว์ก่อนใคร
แล้วแน่นอนว่าเขาต้องพาไปกินอะไรที่อร่อยอร่อยมากแน่
คือใช่และนี่คือเป็นคอนเสิร์ตเปิด world tour เขาอะ
ๆอุ้ย
ได้ดูก่อนอะ
อุ้ย
ปะกินสาหร่ายกันดีกว่า
ไปกินมาจิตะเนาะ
<laughs> เออ
ไปสิ
ห้ามกันหน่อยดี
ไม่ห้ามหรอก
ถ้าไม่ห้ามนี่รายการไม่มีใครทำแล้วนะ
ทำก็ได้
<laughs> เดี๋ยวค่อยไปซื้อดีกว่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะยืนมาแล้วก็อย่างนี้เลยดีกว่าแจก iPod เลยไหม
เดี๋ยว แจกมาเลยดีกว่าแต่ว่าขอเรียก iPod แป๊บนึง
เออเออ
บ้า
นี่คือต้องบอกว่าซานี้เนี่ยนะครับ
เยี่ยมมาก
ก็ได้ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยฮอกวอตส์ได้ฝึกภาษาพาเซลที่ปกติเขาเรียกงูแต่นี่เรียก
อ่ะ
iPod ว่ะ <laughs> เออเออ
เอาล่ะมีสายเข้ามาแล้วด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อชื่ออะไรคะ
ชื่อแพนค่ะ
แพน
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 แพนเค้กเนี่ยเหรอ
เปล่าค่ะ
อ๋อแพนอยากได้
เปล่าไม่ใช่
iPod ไหม
อยากค่ะ
ถ้าแพนอยากได้สมมติแพนได้เนี่ยแพนแบ่งคนหมุนปะ
แพนบอกแพนจะเอาสองอันนะคะ
เอา
ค่ะ
ค่ะแพนเอาสองอัน
ค่ะ เอาสองอันเหรอ
แพนขอสองเป็นพี่สาวน้องพลับ
เออ <laughs> เอาเลือกเลยใครจะหมุนดี
พี่ซานิก็ได้ค่ะ
พี่ซานี้หมุน
พี่ซานีนะคะ โอเค
พร้อมนะครับ
คิวจับนะคะหนึ่งสองสาม โอ้โห
ดูนะถ้าเลือกพี่คิวนะ
ดีแล้วแหละที่ไม่เลือกใครเลยนะคะ เอาล่ะเสียใจเสียใจด้วย
แล้วมายิ้มอ่ะ
ก็เสียใจไงเอาจะให้เศร้าได้ไงต้องปลอบน้อง
พูดอะไรน้องแพนสิ
เสียใจด้วยนะแพน
ไม่เป็นไรค่ะ
น้องบอกไม่เป็นไรแล้วเราก็ไม่เป็นไรหรอก
เออไม่เป็นไรอะน้องไม่เป็นไร
ใช่ใช่เราแค่ไม่ได้
เออเมื่อกี้ก็ว่าจะแบ่งกับน้อง
ใช่ก็ขอโทษน้องแพนด้วยนะ
ไว้เล่นใหม่นะ
สองเครื่องก็เหลือศูนย์เครื่องเลย
ค่ะ
ไว้เล่นจ้าบ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
ที่จริงเฮ้ยทำไมแต่ก่อนแต่ก่อนเราแบบมือเราดีมากเลยนะโป๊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 ะออกหมดเลยนะ
ใช่ ใช่ใช่ก็ตั้งแต่มีหักเงินเดือนอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่หักไม่หัก
เราใช่ เราอยากแจก
เออเราอยากแจก
เปิดสายเพิ่มไหม
ได้เหรอ
ไม่ได้เพราะว่าเราแจกวันละครั้งเท่านั้นแหละ
โอ้ย เราพูดทำไมอ่ะเดี๋ยวเราเอาเดี๋ยวเราส่งคืนก่อนนะเอ๊ะสบาย
เสียใจอ่ะ ก็พูดพูดเหมือนมีใจอ่อน เออเออเออ ทำไมมันสั้นลงกว่าตอนมา
<laughs> มันยากภาษามันยาก
ทำไมตอนทำไมตอนมาแก แกเรียกยาวจังเลยอ่ะ
ตอนตอนที่อาจารย์สอนอาจารย์บอกเออเวลาเรียกเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากเราต้องเรียกให้แบบมี
อ๋อแต่ถ้าเกิดไม่ได้ปั๊บ
เอาไล่ไปเลย
ให้ไปสั้นๆพอ
เฮ้ยใช่ไหมเนี่ยอาจารย์บอกมา
<laughs> ช่วงหน้าเล่นเกมดีกว่าครับยิงเป้านะครับผมแข่งกันนะระหว่างคิวกับซานิเอสวักตามด้วยชื่อเลยครับคิวก็ได้ซานิก็ดีส่งมาเลยแปดเจ็ดแปดเจ็ดครับ
ครับ ตอนนี้ไปฟังหนึ่งเพลงจากต้นธนสิทธิ์ค่ะชื่อเพลงว่า Come on
เย้
Come on Come on Come on
เย้ เย้